เย็นนี้ที่สรรคบุรีชัยนาทที่สวนดร.ภูปลูกปัญญามีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พืชผักสวนครัวที่ได้ลงทุนแรงกายใจจิตสติปัญญาในการดำเนินการของทีมงาน จะเห็นนะครับว่ามี การผลิดอกออกผลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศตรงจุดนี้นะครับโหระพาใบยี่หร่านะครับยังมีในส่วนของ ถั่วฝักยาวนะครับตรงจุดนี้นะครับกำลังดำเนินการที่จะเริ่มออกเป็นฝักมาพอสมควรแล้วถัดไปมุมนู้นนะฮะจะมีมะละกอ นะครับมะละกอนะฮะแหมบอกสระรอเรือรอริงเลยนะครับ แล้วก็ยังมี มะม่วงซึ่งตอนนี้เองฮะได้เก็บเป็นหนึ่งชุดแล้วนะครับยังไม่พอนะครับจะมีไม้ยืนต้น อีกจำนวนมากโขอยู่ไม่ว่าจะเป็นประดู่นะครับหรือแม้แต่ตะแบกไม้เต็งไม้รังนะครับพยุงตอนนี้เองฮะพยายามจะบูรณาการให้สวนแห่งนี้เนี่ยเป็น สวนที่ร่มรื่นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะพยายามทำการเชื่อมต่อกับภาคีเครือข่ายที่จะทำเป็นเรื่องศูนย์เรียนรู้เพื่อจะปลูกปัญญาให้กับ เยาวชนของไทยเราได้มาศึกษาความรู้และลงดำเนินการจริงๆนะครับแม้แต่เรื่องของการเลี้ยงปลานะครับการเลี้ยงปลาก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้มีโอกาสไป พบท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประสิทธิ์มีช้างแล้วก็ดร.สมนึกเพชรช่วยนะครับที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาในพื้นที่9ไร่ที่พยุหคีรีนครสวรรค์นะครับได้เห็นอะไรมากมายสำหรับการที่เรามาระดมความคิดร่วมกันในวิกฤตโควิดเช่นนี้เนี่ยนะครับจะต้องหามาตรการ วิธีการต่างๆเพื่อจะทำให้ชีวิตเรานั้นมี ความผาสุกมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่ครบหมวดหมู่การดูแลสุขภาวะร่างกายอากาศที่สดชื่นตลอดจนเรื่องของการล้างมือล้างไม้บ่อยๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แมสปิดปากต้องขออภัยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปในตัวอำเภอสรรบุรีนี่มีมาตรการในการควบคุมดูแลมากมายตั้งแต่เรื่องของการ เดินตลาด ทุกคนนะครับมีการปฏิบัติอย่างน่ารักมากคนชัยนาทเนี่ยนะครับก็จะปิดแมสนะครับแล้วก็ควบคุมตัวเองนะครับจะมีการจอดรถไว้ที่หน้าอำเภอสรรคบุรีเลยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในตลาดทุกๆส่วนนั้นมีการตรวจมีการวัดนะครับมีการเช็คบุคลากรที่จะเข้าไปในบริเวณดังกล่าวมากที่สุดนะครับอันนี้น่าชื่นชมนะครับต้องขอบพระคุณนะครับประชาชน สรรคบุรีชัยนาทแล้วก็คนไทยทั้งหมดนะครับที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องตัวเราคนเดียวนะครับยังมีเรื่องของครอบครัวชุมชนสังคมสำคัญยิ่งคือนี่คือการที่พวกเราดูแลห่วงใยต่อกันและกันวันนี้ครับได้มีความสุขในการที่มาระดมความคิดร่วมกันกับทางทีมงานของสถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมและเครือข่ายภาคีที่เราจะเชื่อมแล้วก็จะปักหมุดความคิดเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์แล้วน้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดกับแนวคิดของวิถีทางของความเป็นคนไทยนั่นคือชีวิตใหม่วิถีใหม่ๆที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าวันนี้ที่สวนกันสรรคบุรี ดร.ภูปลูกปัญญาได้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร ติดตามชมครับ